สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของพ่อแมวนะคะ
อืม
วันนี้เราจะมาพูดภาษาอังกฤษเรื่อง
วัน
bird ต่อกันนะคะ
เออเบอร์ เหรอ วันเกิดภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงนะคะวันเกิดอะ
Birthday
birthday ใช่ไหม โอ
ใช่
้ Happy birthday ขอให้มีความสุขนะคะ โอ้วันนี้วันหยุด
Mom,
บรรยากาศดีจังคะ
Mom, a bird.
A bird. Okay, I can see a bird.
Bird.
Do you like bird?
Yes.
Because
So cute.
so cute and
So
ป้าเดินลัดสนามกันดีกว่าฮะ
little. So little.
So little. วันนี้เราไม่มีขาไม้เซลฟี่มา วันนี้วันอะไรวันพ่อนะวันนี้ ใช่ไหมคะ วันพ่อภาษาอังกฤษต้องเรียกว่ายังไงเราต้องพูดคำว่ายังไง
Father's Day.
Father Day เออ
หนูบอกแล้วไงว่าห้ามเหยียบหญ้า มันโดนน้ำ
หญ้าไหนไอ้ข้างทางที่มันหล่นก็หญ้าวันนี้ตื่นมาอากาศเย็นๆหน่อยนะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ โอ้คุณแม่มีนาฬิกาเลยคุณแม่มีเวลาละ6:50แล้ว พระออกมาแล้วใช่ไหม อือฮึ
อุตส่าห์เพิ่งมีแว่นตาอยู่
ฮะ
อุตส่าห์เพิ่งมีแว่นตาอยู่
โอเค แมวมีแว่นตา พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย เวลา6 โมง
เดี๋ยวสรุปว่าพระอาทิตย์ไล่นกแล้วนกจะทำอะไรอ่ะ
โอเควันนี้จะมาเล่าภาษา เรื่องนกภาษาอังกฤษอะไรนะที่จะเล่าให้ฟัง
Bird
เล่าเลยเริ่มเลยเอาสักสองชนิดพอ
สอง
โอเค
ชนิด
เริ่มเลย
A bird.
A bird.
A bird
You อืม
is a flying bird
อืม
because a bird is a English bird,
อืม อื ม
but bird doesn't exist
อืม
when bird is in the danger or something else.
อืม
Something will follow him.
อืม
After he 3 years old,
อื ม
turn into baby
อืม
and creating some birds after the 3 years.
อื ม อืม
After the 10 years, he died,
อื
and someone was create a bird continues.
ม อืม
When the create the bird continue,
อืม
it will be perform the all birds of age.
When the A word is coming out, it has been a little while.
อืม
After the science,
ไปใส่บาตรกัน
he turned
วันพ่อ
into everyone into the amazing.
โอเค จบยังเนี่ย
Yes.
โอเค say goodbye เราจะไปใส่บาตรกันแล้ว
Bye.
ใส่บาตรกันนะคะ